ก่อนส่งครับผม หนึ่งตัวขับเบสหนึ่งข้างครับ ตัวล่างขับเบสหนึ่งข้าง ตัวบนขับกลางหนึ่งข้างครับผม 2,000 วัตต์ทั้งสองตัวครับผม 2,000 วัตต์ทั้งสองตัวครับผม 2,000 วัตต์แพ็คคู่ครับผม หนึ่งตัว ตัวล่างขับเบสตัวบนขับกลางแหลมครับผม สองทาง 18 สองดอกครับผม กลางสอง กลางสองเบสสอง เอ็นออดิโอเทค รับประกอบจัดชุดเครื่องเสียงตามงบประมาณ เบอร์โทร 0950706353 โดยช่างเอ็น สนใจรุ่นไหนสอบถามได้เลย